ฉันดีใจ ที่เห็นโลม สบายดีมีความสุข
ก็ตามอัตภาพ ไม่ได้เดือดร้อนอะไร เธอคงสบายดีนะ
โลมก็รู้ ว่าฉันไม่มีทางเลือก ทอนขอให้ฉันมีชีวิตอยู่ ฉันก็พยายามเต็มที่แล้ว
เทียน นั่งนี่สิ นี่คุณพิษเพลิน คนที่ฉันบอกว่า เคยเป็นแฟนกับกมัยทร เพื่อนรักของฉัน ฉันเคยเล่าเรื่องเก่าๆให้เทียนฟังเทียนเป็น ลูกสาวของเพื่อนฉัน เราสนิทกันเหมือนญาติ เอาล่ะ มาพูดเรื่องปัจจุบันดีกว่า เธอมาหาฉันมีอะไรเหรอพิษเพลิน
เรื่องลูก เรื่องของกุลชาติ
ที่แท้ก็เรื่องของ ไอ้เด็กเหลือขอคนนั้นนี่เอง
ฉันขอร้องนะโลม คิดซะว่า เป็นลูกเป็นหลานไม่เอาเรื่องกุลชาติได้ไหม กุลชาติยังเด็กอะ เขาทำอะไรลงไปโดยที่เขายังไม่ทันได้คิด
เธอรู้อะไรไหมไอ้เด็กเหลือขอคนนั้นมันกระทืบน้องชายฉันเกือบตายแถมยังพยายามข่มเหงเทียนฉันคงยอมให้ไม่ได้คงต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ตำรวจ เขาจัดการไปตามกฎหมาย
โลม ฉันขอร้องแล้วนะ มันเป็นความผิดของฉันกับกมลทัศน์ ที่เลี้ยงลูกได้ไม่ดี กุลชาติ เขาถึงได้กลายเป็นคนแบบนี้ เด็ก ก็เหมือนผ้าขาว เลอะเทอะเปื้อนไปบ้าง ก็เป็นเพราะว่าพ่อแม่ป้ายให้ ฉันขอร้องแล้วนะโลม ฉันไม่เคยขอร้องอะไรเธอเลย เธอยกโทษให้กุลชาติได้ไหมได้ไหม
พิษเพลินจะทำแบบนี้
ไม่ ฉันขอร้องนะโลม ฉันจะขอร้องเธอ จนกว่าเธอจะอภัยให้กุลชาติ เทียน ฉันรับปาก ฉันจะไม่ให้กุลชาติมาสร้างความเดือดร้อนให้หนูอีก เทียนยกโทษให้กุลชาติได้ไหม ฉันขอนะ
เห็นแก่ไอ้ทอน เห็นแก่มิตรภาพที่เคยมีให้กัน ฉันจะยกโทษให้
ขอบคุณนะทอมฉันขอบคุณมากๆขอบคุณนะฉันขอบคุณลม
ขอบใจหนูเทียนมากจริงๆนะจ๊ะ ที่ยอมอโหสิกรรมให้กับกุลชาติ
แม่เทียนเคยสอนไว้ค่ะว่าเวรต้องระงับด้วยการไม่จองเวร
หนูเทียนเป็นเด็กดีจริงๆ แม่หนู คงต้องสอนหนูมาได้ดีมาก